เอามาวันนี้ทำเมนูง่ายๆแบบง่ายๆมากๆสลัดเนื้อสันโบราณวัฒนธรรมระหว่างอาหารไทยจีนฝรั่งรวมกันก็กลายเป็นกุ๊กช็อปขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะบอกความลับให้ว่าน้ำสลัดตามกุ๊กช็อปเนี่ยมันใช้อะไรนะ
ต่อไปแบกิวเข้าป่านะฮะพกไอ้สุขุมไปขวดจบเลย
<laughs>
ผักเก็บได้
ไปครับอย่าแผ่ววันนี้สนุกสนานเลยนะขอบคุณอินเตอร์โอ๊ตด้วยครับมา ที่มาดื่มวันนี้นะ พูดเล่นพูดเล่น สวัสดีครับกับพบกับกุ๊กขี้เมาผม ให้เวลามอไซค์เดินทางหน่อยอ่าอันนี้เรียกเทฟลอนเหรอ โอ้ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ปวดใจจริงๆว่ะนี่เขาเป็นระดับผู้จัดการนะบอกเทฟลอนแล้วกระทะเหล็กให้กูอีก
กินเหล้า กินเหล้าแล้วทำลายสมองนี่ไงพี่
ไม่
ตายหมดแล้ว
มึงด่ากูหรือมึงด่ามัน <laughs>
แซวหน่อยแซวหน่อย
เอาดิวันนี้วันนี้วันนี้อินเตอร์โอ๊ตด้วยครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่แล้วครับไม่แล้วครับ
ทุกคนสวัสดีครับ
คุณแม่ครับเขามาเขามาดื่มแล้วครับคุณแม่ คุณแม่ครับเขามาดื่มอีกแล้วคุณแม่
แหมเรียกกู
ไม่
โอ้ที่หลังไม่มาแล้วหักหลังกัน
หยอกหยอกมาดื่มโค้กครับผมโค้กไดเอทโค้กด้วยไดเอทโค้กแล้วก็มา
เดี๋ยวกันนี้แม่ไม่เชื่อแล้วตัวกูอ้วนขึ้นตลอดกูแดกไดเอทโค้กไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่กินเหล้าไม่อ้วนนะคุณดูผมดิกินทุกวันถ้าไอ้พวกกินเบียร์จะเป็นอย่างนั้นนะไอ้พวกกินเบียร์จะเป็นอย่างนั้นนะ
หรอ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
<laughs> เอามาวันนี้ทำเมนูง่ายๆแบบง่ายๆมากๆเพราะว่าทำยากก็ไม่ค่อยมีคนดูแล้วทำสลัดเนื้อสันโบราณ คิดสุดเมื่อวานบอกโบราณทุกที อ่ะจริงๆนะหากินยากแล้วนะมันจะอยู่ตามร้านกุ๊กช็อปมาคุณเข้าใจคำว่ากุ๊กช็อปไหมสีลมภัตตาคารอากาเว่อย่างงี้รู้จักไหม
ไม่
อ่ะเนี่ยคือคน
แล้วก็ สุสุรัตน์สุรัตน์ภัตตาคารป่ะ
สุรัตน์
เฮ้ยทำไมรู้จัก
คุณคุณไปคุณไปทำอะไรมา
ทำไมรู้จักอ่ะทำไมรู้จักทำไมรู้จัก
คุณไปทำอะไรมา สุรัตน์ภัตตาคารนี่เขาสะดุ้งกันหมดเลยนะ
ผมไม่กินกุ๊กช็อป
<laughs> เป็นไงข่าวไหม <laughs> แก่มากสุรัตน์ภัตตาคารนี่แก่มากนะไม่ตามกุ๊กช็อปก็จะเป็นคือเขาผมเข้าใจความว่ากุ๊กช็อปอย่างนี้นะด้วยความเข้าใจผมเองคือสมัยที่ จี ไอ เข้ามาอยู่บ้านเราแต่ว่ากุ๊กส่วนใหญ่ตอนนั้นเถาชิวมันจะเป็นคนจีนหมดแล้วแม่ง จี ไอ ก็อยากแดกอาหารฝรั่งอ่ะเขาก็เลยให้เถาชิวทำมันก็เลยเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างอาหารไทยจีนฝรั่งรวมกันก็กลายเป็นกุ๊กช็อปขึ้นมาอ่ะวันนั้นเขาอยากกินอันนี้เขาเรียกจีเต็กจีเต็กมาก่อนนะถ้ากุ๊กช็อปเรียกจีเต็กจริงๆเขาก็คือสเต็กนี่แหละสเต็กเนื้อสันแล้วคนจีนแม่งทำไม่เป็นแม่งเอาเนื้อไปทอดเลยแล้วก็เสิร์ฟกับสลัดอย่างเงี้ยสลัดที่แบบมีตามเขาเรียกว่ามีในตู้เย็นเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะอ่ะมาดูทำไงมาดูเลยมาครับแล้วการหมักนะผมจะไม่ทำเหมือนกุ๊กช็อปเลยแล้วกันแต่จะเป็นการทอดสเต็กทอดสเต็กก็คือเหมือนว่าทำให้ข้างนอกมัน crust ข้างในยังแดงๆและเลืออยู่นะเกลือนิดนึงเกลือไปแน่นอนนะทำสเต็กมันก็แค่นี้แหละเกลือนิดหน่อย
อันนี้ส่วนไหนครับเนื้อ
อะไรนะ
อันนี้ส่วนไหน
ส่วนตัว อย่าเสือกเฮ้ยไม่ใช่พูดเล่นหยอกหยอกโทษครับอันนี้จะเป็นส่วนใบพายกับ ribeye วันนี้ได้มาสองส่วนนะซึ่งเป็นส่วนที่เหมาะสมกับการทำสเต็กมากใบพายนี่นะถ้าไม่มีตรงกลางนี่นะ
ทานไม่ได้
นุ่ม อะไรนะ
ทานไม่ได้เหรอ
พายไม่ได้
ไม่มีแกนไงไม่มีแกนมันไม่มีแกนของพายอ่ะ
โอ้โหเราไม่อยากเล่นต่อเลย <laughs> เบา คือเบาขนาดที่ว่าคุณได้ยินเสียงพัดลมแม่ใบพายจริงๆมันคือน้องๆสันในนะคือแต่ว่ามันสิ่งที่มันผิดพลาดก็คือมันเสือกมีเอ็นตรงกลางขั้นไงเขาก็เลยไปสไลด์เอานะลิปอายนี่ก็แน่นอนสันแหลมนะเขาเรียกใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็พริกไทยผมจะใช้พริกไทยดำนะพริกไทยดำเยอะๆเลย เวลามันทอดเนี่ยพริกไทยดำจะกรอบจะขึ้น crust เขาเรียกขึ้น crust พูดภาษาอังกฤษทำไมไม่รู้จริงๆถ้ามีน้ำมันมะกอกก็ใส่น้ำมันมะกอกหน่อยได้
อารมณ์มาอะ
อารมณ์หมากด้วยเหรอ
เอา
ไม่เป็นไรคือเราวันนี้เรามาเป็นชีเต็กไงเรามาเป็นกุ๊กช็อปว่ากุ๊กช็อปใส่อะไรอารมณ์ใหม่เขาไม่มีหรอกผงชูรสเลยนี่ใส่หลายแซ่บหลายใส่ไปเลย
ผงชูรสไง
ดูใส่ใส่ไปเลย
โอ้โห
โรยให้เป็นมันจะได้ขึ้นคลาสเออ
ขึ้นตากูวะ
เออแต่แต่เห็นว่าคุณสังเกตมัน
ไอ้เหี้ยอย่างกับโดนัท
ไอซิ่ง
แต่จริง
ไม่แล้วคุณจะเห็นว่ามันไม่ค่อยติดเขาต้องใช้น้ำมันเคลือบหน่อยจริงๆเขาใช้เป็นพวกแบบน้ำมันมะกอกนะแต่อย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดสมมติเป็นรุ่นคนจีนเก่าอะไม่มีหรอกน้ำมันมะกอกใช้น้ำมันนี่แหละคุณก็ทำแต่ว่าผมมีเทคนิคอันนึงผมจะใส่ฝาเขียวไปนิดนึงแล้วเวลาคุณทอดออกมากลิ่นมันจะขึ้นแบบหอมมากเลยแหละฝาเขียวนิดหน่อย อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติถ้าเป็นไปตามครัวจีนสิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหมน้ำมันงา นิดนึงให้กลิ่นมันขึ้นอย่าไปใส่เยอะ ใส่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นน้ำมันงานิดนึง นะ เพราะนั้นเนี่ยสเต็กตามกุ๊กช็อปมันจะรสชาติไม่เหมือนสเต็กตามร้าน western ต่างๆนะประมาณนั้นนะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกความลับให้ว่าน้ำสลัดตามกุ๊กช็อปเนี่ยมันใช้อะไรนะคุณไม่ต้องทำวันนี้เดี๋ยวผมจัดการให้เวลาทอดแบบทอดสเต็กก็คือน้ำมันเยอะนิดนึงให้ข้างนอกมันขึ้น crust นะมาทอดเลย อ่า โอ้ย ไม่ต้องทอดนานเด้อสเต็กเนี่ยอยากให้ข้างในมันละเลื่ออยู่เฮ้ยนี่บางคนนี่ถ้าเป็นสาย western ด่ากูเลยนะโอ้โห ทำไมทอดใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้ตอนนี้เราจำลองกุ๊กช็อปอยู่ครับกุ๊กช็อป คุณได้กลิ่นไหม
สเต็กเหรอ
กลิ่นปากคุณได้ไหม หยอกหยอก
ไอ้หอมหอมหอม
กลิ่นปากอ่ะ
สเต็ก
เบานะเล่นไปก่อนอ่ะมาดูแล้วอันนี้เราน้ำมันเยอะนะความร้อนมันเยอะเราไม่ต้องทำนานนะทอดแป๊บเดียวพอ ค่าหนึ่งนาทีจบเลยพอไม่เดี๋ยวสุกเกิน นี่นะโอ้โหแล้วดูดิสีเหมือนเลยไหมเหมือนตามร้านกุ๊กช็อปนะมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยนะ สลัดเนื้อสันนะนะ เอาเนยโรยนิดนึงให้มันจะได้มีกลิ่นแต่ผมบอกเลยว่าวิธีการเนี่ยมันต่างกับการคุณทำสเต็กกินที่บ้านแน่นอน เพราะเป็นสไตล์แบบโบราณหน่อยแล้วเรา rest เนื้อสักแป๊บหนึ่งนะพักเนื้อให้นิดนึงสักประมาณสองชั่วโมงไปนั่งกินเหล้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาทำนะ
นานไปนาน
แล้วตากล้องไม่แก้เลยนะไม่อยู่กับตัวนะไอ้เฮียไม่แก้มุกให้กูเลยไปครับหนึ่งแก้ว
รถพักกี่ทีครับพักกี่ที
ไม่ถึงหรอกห้าทีก็พอมาเดี๋ยวเราจะบอกความลับสวรรค์ผักมาผักมาเอาโบมาอ่าน้ำสลัดตามร้านกุ๊กช็อปนะถ้าคุณเคยกินนะมันจะออกเปรี้ยวๆใสๆหวานๆเหมือนน้ำอาจารย์ซึ่งความจริงถ้าทำแล้วเวลาขึ้นก็เหมือนน้ำอาจารย์แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ต้องขึ้นแล้ว
เฮ้ยลูกค้าเหรอ
ไม่ใช่ลูกค้าด้วย ไม่ใช่ลูกค้าด้วยแต่เข้าได้ใช้ตัวนี้เชื่อผมเนี่ยน้ำปรุงรสราดผักเนี่ยคือตัวนี้ของสุขุมเนี่ยอร่อยมากอร่อยขนาดที่ว่าผมมีติดบ้านอะเวลากินสลัดอะใช้ตัวนี้จบเลยอันนี้ซื้อมาใช้ไม่ได้นะใช้เย็นก่อน มาใช้เย็นปุ๊บเนี่ยมันน้ำเย็นๆฉ่ำๆมาเจอโอ้โหมาเจอผักกรอบๆเนี่ยสุดยอดฉีดเลย คุณเชื่อไหมว่าแค่เนี้ย สลัดคุณแบบ อร่อยจนแบบ แต่เป็นโบราณหน่อยนะ อ่ะคุณไม่เชื่อมีคนสายตาดูไม่ค่อยเชื่อมาคุณมาลองกินสลัดของผมคุณหยิบกินเลย
กูแค่สบตานิดเดียวเองบอกว่ากูไม่เชื่อแล้ว
ไม่เชื่อแล้วอ่ะ
ไหนอะคุณ
ลองคุณลองกินอ่ะคุณลองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อไม่เยอะอ่ะ แล้วน้ำสลัดอันนี้นะอ่ะลองดูว่ามันจะไม่เหมือน
นี่นะ สปอนเซอร์มันเนี่ย
ไม่มี
ใช่ปะเนี่ย
แต่เข้าได้เพราะว่าใช้ตลอดแล้วไม่ใช่เป็นแค่นี้นะเป็น
คุณ present เยอะจัง
base ของน้ำจิ้ม ทอดมันก็ได้ น้ำจิ้มเต้าหู้ทอดก็ได้ เป็นไงเหมือนสมัยก่อนไหมที่แบบไปกินตามกุ๊กช็อป
เออ เปรี้ยวหวาน
แล้วสดชื่นเลยนะเย็นๆนะ
เปรี้ยวหวานสดชื่น
ผมบอกแล้วแล้วมัน
ไม่หนัก ไม่เลี่ยน
ไม่เหมือนกินสลัดครีมอ่ะ
เออ
เนี่ยผมบอกแล้วความลับสวรรค์เราไม่ต้องทำเองทำเองนี่เหนื่อยต้องมานั่งต้มส้มสายชูกับน้ำส้มสายชูกับน้ำตาลแล้วก็ใส่โอ้โหใส่เกลือแล้วคือต้องรอให้ดีๆน้ำส้มสายชูต้มไม่ดีนี่แม่งเหม็นด้วยนะเขาเรียกว่าแสบอ่ะซื้อได้เลยถูกมากยี่สิบกว่าบาทเข้าได้ไหม
อ่า อ่า
ต้องเข้าแล้วแหละ
เออคือเมนูนี้คือสลัดนะบอกเฮ้ยทำไมในนี่เยอะจังไม่ใช่ แล้วสมัยก่อนเนี่ยนะสลัดบ้านบ้านเราเนี่ยนะโอ้โหขาดไม่ได้เลยแตงกวาต้องมีแตงกวาจริงๆแตงกวาเนี่ยเย็นเจี๊ยบๆเนี่ยอร่อยนะตอนนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ไม่เป็นไร
เย็นจิ๊บจิ๊บได้ไหม
อะไรนะ
เย็นจิ๊บจิ๊บ
มึงคนหรือนกเนี่ย จิ๊บจิ๊บอะไรของมึงวะ <laughs> เนื้อสลัดเนื้อสันเนี่ยส่วนใหญ่จะจัดแค่นี้แหละแล้วผักผักนี้ไม่มีนะสมัยก่อนนะ
บอกเย็นจิ๊บเจี๊ยบ
อ่า
ผักกาดผักกาดหอมล้วนๆแล้วคุณก็ราดเพิ่มหน่อยเพราะตรงนี้มันไม่โดนน้ำสลัดใช่ไหม แค่นี้แต่ผมการันตีว่าไปทำตามแล้วอร่อยอ่ะนั่นแหละผมว่ากินเหมือนต้นตำรับคือเป็นเนื้อเต่าแต่เนื้อเต่าในเวอร์ชันเราจะมีแดงและเลือดมาดูนะ เพราะผมทำขนาดท่อนี้จะดีไหมเอาดูดิวัดวัดใจเลยนะ โอ้โหดูดิ
จะเลื่อนไหมอย่างงี้
ดิบไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดิบไป
สุขุมเก็บแล้วเอาแก้วมา เอาแก้วมา
ไอ้เหี้ยนึกนึกว่าซอยจุไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเพราะเราเรากินสไตล์นี้เปล่าใช่ไหม
อ่าอย่างเงี้ยเราดี
เอาได้ชิ้นนี้ไว้ก่อน เอาชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้
อันนี้มันกุ๊กขี้เมาหรือสแต็กแดกตับเนี่ย
อาชิ้นนี้ว่าชิ้นนี้ได้แล้วเวลาหั่นเวลาหั่นใบพายมีเทคนิคนะอย่าหั่นตรงกลางมันเนี่ยถ้าเกิดเรากินเป็นสเต็กอะเราก็หั่นหลบ
แงะเขาให้
เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้กำลังดีนะกำลังดีแล้วเราหั่นชิ้นใหญ่หน่อยหั่นเป็นเต่าเลย อ่า กินกับสลัดนะคนที่ไม่ไม่ผิดพลาดคนที่ไม่ทำอะไรเลยครับยังไง
เฮ้ยโดโด้เหรอ ไอ้สัส
แต่ผมมั่นใจว่าอร่อยแน่นอนสูตรนี้ผมทำกินบ่อย ข้างนอกนี่มามามาลอง
เอาเยอะ
อ่ะลองข้างนอกนี่คลัสคลัส หอม ไง
อืมเออ
แล้วแล้วเดี๋ยวนะเราโรยนะเราโรยน้ำตัวนี้นะแล้วโรยไอ้นี่หน่อยซอสไก่งวงหน่อยนะ จบ
มันอร่อยแบบไม่รกอ่ะคือไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะ
ใช่ แล้วสีสวยดูดิ สีมันสวยนะดูดิ พอเราหั่นอย่างเงี้ยนะ
นี่คืออย่างนี้เลยนะ
ส่วนตัวผมก็กินอย่างนี้แหละแต่บางทีเดี๋ยวแบบคนที่บ้านเขาจะดูว่าเออแบบนั่นไปหน่อยนะ
เออ อันนี้คือระดับไหนจาน
อันนี้บูแรเขาเรียกอะ
อ่า
บูแรคือคือแม่งอีกนิดนึงคือเดินบนหญ้าแล้วอะ
ใช่
บูแรนี่ประมาณนั้นอะ
คือกูต่างจากเมาคีนิดเดียวอ่ะ
<laughs> แต่ว่าความนุ่มนะผมว่าไอ้ตัวนี้นุ่มอันนี้ผมซื้อออสเตรเลียมานะครับ อ่ะคุณลองกินตรงขอบๆเนี่ย ผมลองกิน
อืม
นุ่มไหม
เออผมว่าอันนี้เหนียวกว่า
อืมมีงับมากกว่า
อืม
เพราะว่าใบพายนุ่มกว่ารสชาติดีไหม
ดีข้างนอกคือมีกรอบ
คัสคัสนิดนึง
เออคัดครัสนิดนึง
แล้วตัวนี้เขาส่วนใหญ่เวลาเขากินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเขาจะราดตัวนี้ไปแล้วซอสไก่งวงปาดนิดนึงบ้านเราจะกินแบบนั้นนะเดี๋ยวเราจัดจานแล้วไปชิมกัน มาครับถึงเวลาชิมหมดดูดิ แม่อีกนิดนึงมันเดินแล้วนะบนหญ้าเนี่ย เผาหน่อยได้ไหมนิดนึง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 
แล้วแต่คุณน่ะ ช้อนไป
คือบางทีเนี่ยสิ่งที่เราไม่เห็นก็ดีอ่ะหมายถึงว่าเผาหน้ามันให้หายไปแต่ความจริงก็ความสุขเท่าเดิมนะเฮียนิดนึงนิดนึง อ่า
เอาตัวเอง
เผากล้องมึงไม่เออพับกล้องกูดีกว่าลืมเนี่ยดูดีหน่อยแล้วก็ราดน้ำสลัดตัวนี้เย็นๆเข้าไป อือหือน่ากินมากมามาลองชิมดูว่าสมัยก่อนเขากินชีเต็กยังไงกินกับผักนะผักกรอบๆนะมีมะเขือเทศด้วย จะได้ไม่อ้วนกินผักเยอะๆไง
ก็นายไปกินผักโชว์เนี่ย
เออ นี่กินชิ้นเดียวพอ ไปครับลองดูโอ้โหแม่งดิบเหมือนเดิมเลยเฮีย ไม่ต่างเลยไปครับ คือมันเป็นความอร่อยแบบเมื่อก่อนอ่ะจริงมันเทียบกับมันเทียบกับสเต็กแถวระดับระดับเทียบ ทุย เอี้ยลิ้นพันมันเทียบกับความความอร่อยแบบสเต็กที่แบบคุณไปย่างใส่โรสแมรี่อย่างเงี้ยนะเสิร์ฟมากับแบบ mashed potato อย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่อร่อยเรียบวัฒนธรรมสองชาติสามชาติมารวมกันเป็นความอร่อยแบบนี้มีรสชาติเยอะมากมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนิดๆมีความ crust มีความนุ่มของสเต็กมา คุณกินพร้อมกันนะ
ต่อไปแบกิวเข้าป่านะฮะพกไอ้สุขุมไปขวดนึงจบ ผักเก็บได้ อันนี้คือคุณล่าอะไรได้หมูป่าคุณล่าอะไรได้คุณเชือดปุ๊บ
แล้วแล้วกิวนิดเดียว
นิดเดียว ก่อไฟนิดเดียวคุณได้แบบนี้เลย
เผลอๆแบกิวแบกิวยังกินสุกกว่ากูอีก เฮ้ยไม่ได้คุณต้องกิน
ตรงไหนตรงไหน
กินผัก
ผักก่อน
ผักสักสามชนิดรวมกัน
กดลองนะ
นะ
อืม
รสชาติมันเยอะนะ
อร่อย
อ่ะเอาแบบไม่อวยแบบถือว่าไม่รู้จักกันนะ
อร่อย ไม่อวยก็อร่อย
คือคนสมัยก่อนต้องยอมรับเขาจริงนะว่าแม่งทำได้ไงวะทำให้ฝรั่งกินน่ะแล้วแม่งก็เสือกอร่อยแล้วฝรั่งแม่งงงเลยนะสมมติว่าอยู่บ้านเขามีเกวี่ซอสไอ้อยู่บ้านกูไอ้เหี้ยเป็นอาจารย์ลาดเฉยเลยเหี้ย
อ่าอ่า เอ้ยมัน work มากหวานหวานเปรี้ยวๆนะพี่นะกินแล้วสดชื่นไม่เลี่ยน
work นะ แล้วจะบอกความลับให้คือร้านผมไอ้เต้าหู้ทอดก็ใช้ตัวนี้เป็น base แล้วก็พวกน้ำจิ้มทอดมันก็ใช้ตัวนี้เป็น
อืม
base เหมือนกัน
ยี่ห้ออะไรนะยี่ห้ออะไรนะ
สุขุมเฮ้ยพูดเหมือนลูกค้าเลยอ่ะ สุขุมได้ยินก็นิดนึงนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับดีไหม
ดีมากอร่อย
เนี่ยเอา แล้วเพื่อนๆไปทำกินนะคือง่ายมากคืออารมณ์แบบอุปกรณ์น้อยๆมีเทฟลอนอันหนึ่งนะซื้อเนื้อซื้อผักซื้อแตงกวามา
work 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 อ่า ถูก
แล้วไอ้นี่หาซื้อง่ายนะเทสโก้โลตัสก็มีบิ๊กซีก็มีแล้วก็เอ่อแมคโครก็มี
ลูกค้าเนี่ยขายลูกค้าเนี่ย
หรือแบบน้องๆหนูๆนะแบบไปเปิดแก๊สเปิดอะไรอย่างงี้พ่อแม่ว่านะ เอาเนื้อสดมาหั่นกินก็รสชาตินี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนกันเลย
กิ้ว กิ้วหน่อยกิ้วหน่อยนี่ข้างนอกจะมี crust หน่อยเฮีย แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดเออแต่ขอให้สุกกว่านี้นิดนึงก็ได้ถ้าเกิดสุกเหมือนใบพายจะนุ่มมากดูดิ
อร่อยอร่อย
แล้วดู crust ใบพาย
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบใครเอาความสุขระดับไหนแล้วแต่ชอบเลย
เฮ้ยแต่ว่ามันมี crust ที่อร่อยมาก ไปครับวันนี้มาทำอะไรง่ายๆบ้างนะคือบางทีเนี่ยผมจะบอกว่าของอร่อยเนี่ยมันไม่ต้องยากขนาดนั้นอะไรที่มันแบบ simple บ้างไม่ต้องมานั่งขึ้นอาจาดเองย่างเนื้อสบายๆกินกันบ้างนะแต่ถ้าเกิดเป็นพี่ๆอย่างเงี้ยอย่างพี่ๆที่ดูผมเนี่ยสี่สิบห้าสิบเขาคิดถึงรสชาตินี้แน่นอนถ้ามีซอสไก่งวงปาดนิดนึงนะโอ้โหคือ perfect เลยไปครับอย่าแผ่ววันนี้ก็สนุกสนานเลยนะขอบคุณอิเตอร์โอ๊ตด้วยครับมา ที่มาดื่มวันนี้นะพูดเล่น <laughs> แม่หยอก ชื่นใจจริงฝากกดไลค์กดแชร์สักครับลองไปทำตามดูนะอร่อยแน่นอนเจอคลิปหน้าครับ